CEO เปรี้ยวตีน จะบวกปะล่ะ
เจ็ดศัพท์หวยที่ทุกคนต้องรู้ เจ้าของเว็บไม่สามารถจ่ายเงินค่ารางวัลที่หนึ่งได้ ไม่เคยพอกับการซื้อหวยหรือว่าลอตเตอรี่ ผมเคยเห็น สิบ ใบเนี่ย สามร้อยสามสิบ บาทต่อใบ เพียงแต่มีแค่ใบเดียว แต่ขายได้หลายรอบครับ เมื่อถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้รับรางวัลมากถึง หกสิบ ล้านบาท ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเว็บลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ และไม่ได้รับเงินหวยแดก หวยเงาคือหวยที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ เกิดขึ้นพร้อมกับเว็บขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ สมัยผมที่เริ่มทำเว็บกองสลาก ดอท คอม ใหม่ๆ เคยมีคนติดต่อผมเพื่อขายภาพลอตเตอรี่ให้นะครับ โดยมี สอง ราคา ราคา แปด บาทนี่คือภาพลอตเตอรี่ที่สามารถลงเว็บเราได้คนเดียว แต่จะมีอีกราคาหนึ่งคือราคา สิบหก บาท คือภาพลอตเตอรี่ที่สามารถลงพร้อมกับเว็บต่างๆได้ด้วย ซึ่งหวยเงาตัวจริงจะถูกคนที่นำลอตเตอรี่มาขายหรือยี่ปั๊วเนี่ยครับไปขายแล้ว โดยเจ้าของเว็บออนไลน์ต่างๆ จะได้ภาพมาขายเท่านั้น เคยมีผู้ได้รับผลกระทบจากหวยเงาแล้วนะครับ ก็คือเคสคุณครูท่านหนึ่งที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเว็บลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ และไม่ได้รับเงิน เจ้าของเว็บไม่สามารถจ่ายเงินค่ารางวัลที่หนึ่งได้ โดยอ้างว่าลูกน้องเนี่ยขโมยลอตเตอรี่ไป โดยแบ่งจ่ายงวดแรก หนึ่งล้านบาท และจะผ่อนจ่ายให้ แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะเคลียร์กันได้นี่แหละครับ หวยเงา หวยวนคือหวยที่ขายหลายๆรอบนะครับ เกิดขึ้นพร้อมกับเว็บลอตเตอรี่ออนไลน์อีกเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือจะนำภาพของลอตเตอรี่เนี่ยนำมาสแกนเมื่อขายไปหนึ่งรอบแล้ว หมดไปแล้วนำมาขายขึ้นอีกรอบหนึ่งพอหมดแล้วขายขึ้นอีกรอบหนึ่งโดยหวยวนเนี่ยจะมีลอตเตอรี่ตัวจริงกำกับ เพียงแต่มีแค่ใบเดียว แต่ขายหลายๆรอบครับ หวยชุดก็คือหวยที่มีเลขเหมือนกันหลายๆใบนะครับ เริ่มตั้งแต่ สอง ใบไปจนถึงมากสุดผมเคยเห็นที่ สิบห้า ใบ โดยส่วนใหญ่หวยชุดจะมีราคาแพงมากขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนใบที่มากขึ้น ผมเคยเห็น สิบ ใบเนี่ย สามร้อยสามสิบ บาทต่อใบ หรือ สามพันสามร้อย บาทต่อชุดนะครับ คนไทยชอบซื้อหวยชุดกันมากนะครับ เนื่องจากเชื่อว่าเมื่อถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นหวยชุด สิบ ใบ เมื่อถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้รับรางวัลมากถึง หกสิบ ล้านบาท นี่แหละครับ เขาถึงชอบซื้อหวยชุดกันมาก หวยชุ่ยคือหวยที่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายไม่ออกนะครับ เช่นเลข ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า และเลขเบิ้ลต่างๆนั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่แม่ค้าจะนำมาขายทิ้งเมื่อเหลือเลขพวกนี้ สุดท้ายแล้วเมื่อขายไม่หมด แม่ค้าจะต้องรับภาระต้นทุนด้วยตัวเองนะครับ หวยค้างแผงคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ที่ถูกคิดขึ้นโดยเว็บกองสลาก ดอท คอม นะครับ โดยเรามีความคิดที่ว่ามีแม่ค้าพ่อค้าหลายๆท่านที่ขายลอตเตอรี่ไม่หมด และไม่มีที่ปล่อยและต้องแบกต้นทุนราคาตรงนั้น เราเลยอาสารับซื้อหวยค้างแผงจากแม่ค้าพ่อค้า เพื่อนำมาจำหน่ายในเว็บ เนื่องจากว่าเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่มากกว่า เราเลยอยากช่วยพ่อค้าแม่ค้าครับ ซึ่งตอนนี้กองสลากพลัส ดอท คอม และกองสลาก ดอท คอม ยังคงรับซื้อหวยค้างแผงอยู่ทุกๆสิ้นงวดนะครับ ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อส่งลอตเตอรี่ค้างแผงเข้ามาขายกับเราได้นะครับ หวยแพงคือปรากฏการณ์ลอตเตอรี่ในประเทศไทยนะครับ ที่ไม่สามารถคุมให้อยู่ในราคา แปดสิบ บาทได้เลยนะครับ ณ ตอนนี้ราคาส่งอยู่ที่ใบละ เก้าสิบสี่ บาท ผมยังหวังอยู่นะครับ ว่าเราจะมองเห็นลอตเตอรี่ที่ราคา แปดสิบ บาทตามกฎหมายกำหนดได้ หวยแดก หวยแดกคือปรากฏการณ์นะครับ ที่เราเจอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่เจอกับคนไทยนะครับ และไม่เคยเข็ดนะครับ ไม่เคยพอกับการซื้อหวยหรือว่าลอตเตอรี่ ผมขอเตือนตรงนี้เลยนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ลอตเตอรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เลิกได้เลิก ถ้าเลิกไม่ได้กองสลากพลัสมีขายครับ นี่แหละครับ เจ็ดศัพท์หวยที่ทุกคนต้องรู้ อยากรู้มากกว่านี้ติดตามได้ที่ CEO เปรี้ยวตีนใน อี พี ต่อๆไปครับ แอปกองสลากพลัสมีให้โหลดแล้วทั้ง iPhone และ Android กองสลากพลัสถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็ม
CEO เปรี้ยวตีน จะบวกปะล่ะ